ป้อนแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาก็จะกินเลยนะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน ดู เนี่ย มาตอนแรกทุกคนรู้ไหมว่าเขาไม่โชคเลยนะ ไม่โชคกินแบบนี้เลยนะ แต่ตอนนี้คือเขาโชคเก่งแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตลูกป้อนจากตลาดจตุจักรนะ เป็นนกแก้วขนาดเล็กแต่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแฮปปี้ของพี่นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมาเอาออกต้นคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าพี่จับนกแก้วหงส์หยกแล้วแฮปปี้จะไม่ได้อยู่ใกล้พี่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูก็มาอัปเดตทุกคนดู อันนี้อยู่ที่ สาม เดือน หนึ่งร้อย กว่าวันแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสอง วันแล้วนะ ก็ถือว่าตัวโตมากๆ แล้วก็เริ่มหัดบิน แต่ยังไม่รู้เรื่องเลยทุกคน บินทีคือแบบบ้านอันนี้เลยเขาจะชอบไปอยู่บนผ้าม่าน แต่ว่านี้ อันนี้คือจะมาเกาะพี่แต่เกาะยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่เอาเขาไว้บนกรงนะครับ อันนี้เป็นบนกรงแล้วพี่เปิดพัดลมให้เขาด้วยนะ ในการที่แบบอ่าเขายืนแบบนี้คือเขาจะร้อนมากๆ แล้วก็โอ้ทุกคนดูจะตก นี่แหละพี่จะเอาแฮปปี้ไว้นี่ส่วนหงส์หยกของพี่จะอยู่ฝั่งนู้นในส่วนของลูกป้อนที่มาจากตลาดจตุจักรนี้ก่อนที่พี่จะจับหรืออุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนะ เกี่ยวกับแฮปปี้หรือเจ้าตัวใหม่ที่รับมาชื่อว่ามอมแมมนะว่าตอนที่เขามาสกปรกมาไอไม่ใช่ไม่ใช่อ่าสกปรกนะหมายถึงว่าขนเขาอ่ะติดติดขนเยอะอาหารลูกป้อนอ่ะติดขนเขาเยอะแล้วก็พี่จับเขาอาบน้ำเป็นประมาณนี้ อาบน้ำเสร็จตัวขาวมากๆเลยก็นี่แหละมาอัปเดตทุกคนดูและมาป้อนอาหารนะครับลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกที่ทุกคนกำลังจะเห็นต่อไปนี้เขายังโชคอาหารไม่เป็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนเดี๋ยวเราพี่จะเอามาป้อนอาหารอันนี้เป็นถ้วยอาหารที่พี่ชงไว้แล้วกับไซลิงเล็กนะครับไซลิงหนึ่งมิลลิลิตรนะที่พี่จะป้อนเขาเพราะว่าในส่วนของไซลิงใหญ่ที่แบบนกยังไม่โชคอ่ะการป้อนอ่าหลอดเล็กจะง่ายกว่าหลอดใหญ่นะครับทางนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าพี่ให้เขาอยู่ยังไงนะ
นะครับทุกคนก็จะเป็นเจ้าลูกป้อนเอ้าทุกคนดูขึ้นมาบนนี้แล้วแต่ก่อนจะอยู่ด้านล่างนะครับพี่ให้อยู่ในกรงไอ้แดงก่อนนะครับอันนี้คือเป็นเจ้าหงส์หยกสีขาวนะทุกคนน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวพี่จะเอาแกะกรงก่อนนะครับกรงค่อนข้างจะแกะยากหน่อยนะเดี๋ยวพี่เอาเขาขึ้นมาให้ทุกคนดู นกแก้วหงส์หยกนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทจากตลาดจตุจักรนะครับทุกคนดูเขาหิวมากๆเลยนกแก้วขนาดเล็กถ้าเขาหิวเขากัดมือเราประมาณนี้คือเขายังโชคไม่เป็นนะครับเขาจะรอให้เราป้อนหรือในการที่แบบเราจะสอดอะไรเข้าปากในการป้อนพี่เขาพี่เขาจะใช้สายป้อนนะสำหรับในเรื่องของเสียงอาจจะรำคาญหน่อยนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างน้อยก็ให้ทุกคนได้ยินเสียงว่านกแก้วหงส์หยกนี้เขาจะร้องดังขนาดไหนและบ่อยขนาดไหนถ้าเขายังกินไม่เสร็จเขาก็จะร้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่พี่จะไปป้อนเดี๋ยวพี่ขออ๋อเดี๋ยวเราป้อนเสร็จเราถึงจะมารีวิวขนาดตัวเขาไหมทุกคนนี่แหละอันนี้ก่อนป้อนนะครับกระเพาะอาหารไม่มีเลยขนาดตัวเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นในส่วนของตูดหางสะอาดมากๆเลยตัวนี้เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าท้องเขาเหมือนจะมีสีฟ้านิดหน่อยไหมทุกคนเห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปป้อนก่อนว่าตอนนี้พูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว <laughs> ใช่ไหมทุกคนดู
เนี่ยเขาจะร้องบ่อยเป็นประมาณนี้เลยสำหรับนกขนาดเล็กราคาลูกป้อนหงหยกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงอันนี้พี่ก็เอามาเลี้ยงทำไซส์นะครับก็จะได้ไปอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัวนี้พี่ก็มาเลี้ยงมาศึกษามาถ่ายทุกคนดูการเลี้ยงนกแก้วขนาดเล็กนะครับก็อัปเดตไปเรื่อยๆใครที่แบบประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ให้เขากินเองได้ก็จะได้ย้ายบ้านแล้วนะทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยตัวนี้เป็นหนึ่งในสามตัวที่พี่เลือกมานะครับจริงๆอยากได้มาสามตัวอยู่นะทุกคนทุกคนดูน่ารักไหม เนี่ยเห็นไหมน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปป้อนอาหารกันเลยนะครับ
โอเคครับทุกคนอันนี้เราก็จะมาป้อนอาหารลูกป้อนให้เขากันแล้วนะซึ่งในส่วนของอาหารลูกป้อนนี้พี่อาจจะชงเข้มข้นหน่อยนะครับเพราะว่าเขาตัวโตแล้วแล้วก็ย่อยดีมากๆเลยในการเลือกซื้อลูกป้อนก็ในเรื่องของการย่อยอาหารนี้เราก็ต้องดูนะมาแรกๆเราก็ต้องป้อนให้เขาอ่าจืดจางไปก่อนไม่ต้องป้อนเยอะอ่าสำหรับที่จะป้อนนกแก้วขนาดเล็กนี้อาจจะใช้กระดาษทิชชู่เยอะนะครับเพราะว่าเขายังโชกอาหารไม่เป็นโดยที่เราจะจับไซลิงแบบนี้สำหรับนกขนาดเล็กนะแล้วก็เอาหัวนิ้วโป้งนี้อยู่ในมุมปากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้เขากินไม่ทะลุออกจากตรงตรงปากทุกคนเห็นไหมมุมกล้องพี่อาจจะไม่ดีหน่อยนะครับเพราะว่าขาตั้งกล้องพี่ขาหักไปแล้วสำหรับยืนนี่นะทุกคนจะได้เห็นมุมนี้เดี๋ยววันหลังพี่ไปหาซื้อมาเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นชัดๆเนี่ยเห็นไหมมือนึงพี่จะเอาไว้แต่อาหารลูกป้อนจะโดนมือเราอยู่แล้วนะครับก็ต้องเช็ดแล้วก็ให้เขากินประมาณนี้เห็นไหมเราจะไม่บีบเยอะเห็นไหมทุกคนอาหารลูกป้อนจะโดนมือเราด้วยแล้วก็ให้เขากินจากมือเราอีกครั้งหนึ่งเป็นวันนี้เดี๋ยวถ้าเขากินเก่งๆแล้วอ่ะเขาก็จะโชคได้อัตโนมัตินะสำหรับนกใครไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางที่แบบไม่โชคพวกกรีนชีคพวกอ่า อ่าในส่วนของพวกซันคอนัวพวก นกขนาดกลางอ่ะหรือขนาดเล็กเลิฟเบิร์ดฟอร์พัดนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับแต่แต่พวกขนาดกลางจะง่ายหน่อยเพราะจะงอยปากคอใหญ่โดยที่ไซลิงเล็กแบบนี้สีดปุ๊บเราให้กินประมาณ ถ้าเป็นขนาดกลางให้กินประมาณ เจ็ดแปด หลอดก็ประมาณ เจ็ดแปด มิลลิลิตร อ่ะก็จะง่ายหน่อยอันนี้ก็กินประมาณ สองถึงสาม มิลลิลิตร แต่ว่าพี่ป้อนประมาณ สอง มิลลิลิตร พอนะครับสองหลอดไม่ต้องกินเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ป้อนสามเวลาอยู่แล้วนะสำหรับไซส์นี้แต่ว่าเล็กกว่านี้ถ้าเป็นขนาดเล็กเราต้องป้อนสี่เวลานะครับเพราะว่าในตัวไหนที่ย่อยดีๆอ่ะเขาย่อยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็หมดแล้ว แล้วก็ร้องขอใหม่สำหรับเสียงก็เป็นประมาณนี้เลยให้ทุกคนฟังเสียงนกแก้วหงหยกไปเลยนะครับเพราะว่า อย่างน้อยก็พี่จะได้บอกว่านกแก้วหงหยกเขาก็ร้องค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะเลี้ยงตัวเดียวสองตัวเขาก็ร้องเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเห็นไหมมาตอนแรกเขาแทะไม่ค่อยเก่งนะอ๋อพูดผิดมาโชคไม่ค่อยเก่งแต่ว่าอยู่กับพี่ประมาณป้อนประมาณสามครั้งเขาก็รู้รู้งานแล้วว่าต้องกินแบบนี้นะครับเห็นไหมทุกคนดู อ่าถ้าพี่ไม่เอามือบังได้ไหมจริงๆมันก็ได้แต่ว่ามันจะเปื้อนมุมปากตรงนี้แต่ยังไงก็เปื้อนอยู่แล้วเราก็ต้องเช็ดออกตอนป้อนเสร็จนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาจะกินประมาณนี้เลยแต่พี่ไม่ได้ใช้ผ้าเลยว่าผ้าผ้าพี่เอาให้อ่า
แฮปปี้หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าพี่จะเอาผ้ามาลองไหม แต่ว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ว่าเขาไม่ได้ขยับอะไรมากมายนะครับสำหรับลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกก็เหมาะกับมือใหม่อยู่นะ แต่ในการป้อนตั้งแต่เด็กนี้ ถ้าเจอตัวที่กินยากอ่ะป้อนยากมากๆเลยนะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าในการฝึกจะเป็นยังไงบ้างทุกคนเห็นไหม แต่จริงๆพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความจำที่น้อยนะ น้อยนิดแล้วก็ขี้ลืมนะครับ เห็นไหมทุกคน เป็นประมาณที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ คือถ้าเขารู้จักกินแล้ว เขาก็จะเป็นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมอะไรมากมาย แต่แต่ในการควบคุมนี้อย่างน้อยก็ได้แม่นยำในการกินของเขาโดยที่อาหารลูกป้อนของเราอ่ะจะไม่หกไปโดนตัวโดนอะไรทุกคนดูเห็นไหมจะเกือบจะสองมิลลิลิตรแล้ว มิล ครึ่งตรงนี้ก็ตุงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราป้อนเสร็จเราจะไปดูบ้านว่าอ่าพี่เอาอะไรลองส่วนมากจะเป็นในส่วนของขี้เลื่อยแหละที่พี่ลองนะครับ เห็นไหมทุกคนกินเป็นประมาณนี้เลยนะดู คือในการป้อนนี้ไม่ต้องอะไรมากมายเลย เราชงอาหารมาแล้วก็จับฉีดเลย แต่ว่าตัวไหนที่แบบใครไม่ไม่สะดวกทำแบบนี้ให้ใช้สายป้อนนะ แต่ว่าวันนี้พี่ไม่มีสายป้อนมาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนเห็นไหมเนาะกินเสร็จแล้วตุงมากๆเลยทุกคนเห็นไหมอืมกินเสร็จแล้วก็จะตุงประมาณนี้ แต่ว่าป้อนอีกก็ได้ เห็นไหมทุกคนดู น่ารักมากๆเลยเห็นไหมป้อนแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะกินเลยนะ เนี่ย เห็นไหมทุกคนดู เนี่ยมาตอนแรกทุกคนรู้ไหมว่าเขาไม่โชคเลยนะ ไม่โชคกินแบบนี้เลยนะ แต่ตอนนี้คือเขาโชคเก่งแล้วใช่ไหม อันนี้ชื่อมอมแมมนะที่ตั้งชื่อว่ามอมแมม เจ้ามอมแมม อ่า ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียใครที่ดูเพศออกดูให้ผมหน่อยนะ เนี่ย อ่า จมูกจะเป็นเนื้อแต่ว่ายังเด็กอยู่หรือเปล่า เหมือนจะเป็นตัวตัวผู้ไหม อ่า จมูกที่แบบเป็นสีเนื้อหรือสีเดียวอ่ะ เหมือนจะเป็นตัวผู้ไหม ใครดูเป็นดูให้ผมหน่อยนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ เนี่ย โอเคกิน จริงๆเขาไม่ได้กินเยอะหรอก แต่ที่พี่ชงก็ชงโอเวอร์เกินไปนะ ชงเยอะมากเลยทุกคนดู ป้อนหงหยกได้เป็นห้าตัวเลยมั้ง เนี่ย ทุกคนดู เห็นไหม โอเค เราจะเอาเขาไปไว้อ่ารังเขาเดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดตรงนี้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยสำหรับอุปกรณ์การเลี้ยงนกที่รองและอาหารลูกป้อนไซลิงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนกว่าอ๋อดูในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ในการป้อนนี้อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรังกับเขาก่อนเลยนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่บ้านของเขาแล้ว ซึ่งบ้านของเขาเป็นคอนโดสองชั้น <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นกรงไอ้แดงตั้งแต่เด็กนะที่เอาให้เขาอยู่ในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นขี้เลื่อย ทุกคนดูอือเขา เดี๋ยวพี่เอาอือเขามาให้ทุกคนดูก่อน นี่ไงอือเขาเห็นไหม ทุกคนเห็นอือเขาไหมเนี่ยเป็นก้อนแบบนี้ คือเราจะดูอือเขาทุกวันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เผลอๆเขาจะปีนขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยตามที่ทุกคนเห็นนี้ กินเสร็จยังไม่หายร้องนะทุกคนก็ยังร้องแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมขาเขาจะเล็กนิดเดียวเองทุกคนเห็นไหมเนาะขาเล็บเล็กนิดเดียวจะงอยปากเล็กนิดเดียว ทุกคนดู แต่ว่าสีเขาสวยนะสีขาวเห็นไหมทุกคน เนี่ย
เสียงร้องพี่ไม่สามารถที่จะประเมินหรือบอกได้นะครับว่าเสียงดังไหมให้ทุกคนดูและบ่อยมากๆเลยนะสำหรับขนาดเล็กแต่ถามว่ามันทนได้ไหมคือมันไม่ได้น่ารำคาญนะเหมือนเสียงนกกระจิบธรรมดานั่นแหละถ้าคนรักน่าจะในเรื่องของเสียงน่าจะไม่มีอะไรมากมายนะอันนี้จะเป็นกระเพาะพักอาหารเท้าที่พี่จะให้ดูคือเขาเล็กมากๆเลยนะถ้าเทียบกับขนาดกลางอ่ะคือเล็กสุดๆเลยทุกคนดูเห็นไหม เนี่ย เขาจะร้อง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 เลยนี่มอมแมม ทุกคนดูเท่านิ้วหัวนิ้วโป้งมือพี่เลยนะทุกคนเห็นไหมหัวเขาเขาขี้อ้อนเหมือนกันนะครับสำหรับอ่านกแก้วหงส์หยกทุกคนดูเวลาเราเกาหลังหัวใต้คางหรือในส่วนของหูนกแก้วนี้เขาจะพองขนที่หัวให้ทุกคนเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะครับปีกเขาเล็กนิดเดียวเองเท่าหัวนิ้วโป้งมือพี่เลย ทุกคนดูเท้าเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วหงส์หยกตามตลาดสัตว์เลี้ยงก็มีมีให้เห็นทั่วไปนะครับอันนี้พี่ก็มาให้ทุกคนดูแล้วทุกคนดู น่ารักมากๆเลยเห็นไหม อืม ดูเลยโอเคทุกคนวันนี้ก็มาป้อนอาหารทุกคนดูเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นครั้งที่สามที่พี่ป้อนเขาแล้วนะครับก็ถือว่าในการกินเขาโอเคแล้วก็ถามว่าขี้อ้อนไหมก็ทุกคนดูเลยเขาขี้อ้อนไหมล่ะเห็นไหมเกาหัวหัวก็ฟูนะครับการเลี้ยงนกนี้ต้องใช้เวลานะครับถ้าใครไม่มีเวลาให้เขาก็อย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับทุกคนเพราะว่าเขาต้องได้รับการเอาใจใส่การตรวจดูสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่อย่างเช่นไฟกกที่พี่เปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของรังสะอาดไหมตัวเขาสกปรกเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดเขาอาจจะเสียชีวิตได้นั่นเองทุกคนซึ่งนกขนาดเล็กนี้ถ้าเขาได้ป่วยไปแล้วก็คือสามารถเสียชีวิตได้ ทันทีเลยนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะเพื่อนอีกสองตัวไม่ได้มาด้วยเลยตอนแรกพี่ว่าจะเอามาสามตัวเลยสามร้อยบาท <laughs> ทุกคนดูโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาเขานอนก่อนนะครับว่านกขนาดเล็กเขากินเสร็จเขาก็ต้องนอนนะเห็นไหมทุกคนดู เนี่ยรังเขาเป็นประมาณนี้เลยเด้อพี่จะเปลี่ยนไว้ละ เนี่ยให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับพี่จะกกไฟประมาณสิบนาทีนะอุณหภูมิที่เขาอยู่ตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศานะครับเดี๋ยวพี่ปิดนี้ไว้ก่อนเผื่อเขาปีนออกมานะครับ โอเคปิดไว้แล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยว เนี่ยทุกคนมองเราด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่